สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับ วันนี้เรื่องราวสำคัญนะครับ เกี่ยวกับกีฬาก็คือ หากอยากให้นักกีฬาเก่งเท่าไหร่คุณก็ต้องให้เกียรติเขาเยอะเท่านั้น อย่างนักกีฬาคนนี้ครับไมเคิลจอร์แดนนะครับสุดยอดนักบาสเกตบอลของชิคาโกบูลส์และทีมชาติสหรัฐอเมริกา ความสำเร็จของเขาทำให้เขาเป็นคนเดียวที่สามารถใส่เบอร์ ยี่สิบสาม ได้ ยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับ เชื่อหรือไม่ฮะ เก่งถึงขนาดมีตึกเป็นชื่อของตัวเอง เจ๋งแค่ไหนเราจัดไป หากพูดถึงบาสเกตบอลต้องนึกถึงไมเคิลจอร์แดนครับ แม้ว่าตอนนี้จะอายุ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เลิกเล่นไป long long time ago นานมาก ๆ แล้ว แต่สมัยที่เขาเล่นนะครับ ต้องใช้คำว่า burn the court หรือว่าฟอร์มร้อนฮอตจนสนามแทบไหม้ไมเคิลจอร์แดนครับในเสื้อเบอร์ ยี่สิบสาม พาทีมชิคาโกบูลส์คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สาม สมัยซ้อน เซ็งอะเก่งอะไม่ท้าทาย อยู่ดีก็เลิกเล่นบาสครับ แล้วก็ไปเล่นเบสบอล พอชิคาโกบูลส์ไม่มีจอร์แดนนะครับ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเกมบาสก็ไม่ค่อยสนุกทุกคนเลยออกมาขอร้อง ให้ไมเคิลจอร์แดนกลับมาเล่นบาสอีกครั้ง และสุดท้ายจอร์แดนทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวประกาศง่ายๆ สั้นๆ โดนๆว่า I'm back ผมกลับมาแล้วและกลับมาครั้งนี้จอร์แดนก็พาทีมคว้าแชมป์อีก สาม สมัยรวด เก่งเทพถึงขนาดชื่อของเขานะครับ ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อตึก The Michael Jordan Building ในรัฐออริกอน ยู เอส เอ ในตึกมี everything เกี่ยวกับเขาฮะ เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์มีรองเท้า ชุดที่แข่ง นิตยสารที่ขึ้นปก โฆษณาที่เล่น ของต่างๆที่มีลายเซ็น เรียกได้ว่ารวมทุกอย่างในชีวิตไว้ในตึกตึกเดียว คุณผู้ชมครับการให้เกียรตินักกีฬาถึงขนาดเอาชื่อของเขาไปตั้งเป็นชื่อของตึกนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นที่อเมริกาที่เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ประเทศในทวีปเอเชียของเรา นักกีฬาคนไหนได้รับเกียรติยิ่งใหญ่ขนาดนี้คำตอบเราจัดไป ฝั่งเอเชียเรามีนี่ครับลีนานักเทนนิสเบอร์ สาม ของโลกจากจีนนะครับ แม้จะอายุ สามสิบสอง แต่เธอพิสูจน์ว่า สามสิบ ยังแจ๋วนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อต้นปีนี้เธอเพิ่งคว้าแชมป์รายการใหญ่ออสเตรเลียนโอเพนสองพันสิบสี่ กวาดเงินจากรายการนี้รายการเดียว แปดสิบ ล้านบาทครับ เมื่อทำดีนำความภูมิใจสู่ชาวเอเชียก็ต้องได้ดีครับ ล่าสุดมีเหมือนกันครับลีนาบิลดิ้งฮะ ในเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ตึกสูง เก้า ชั้นข้างในมีสนามบอลคอร์ตบาสฟิตเนสครบวงจร นี่แหละครับ คนเก่งสมควรได้รับการยกย่องไทยแลนด์ฮะ เมื่อไรจะมีบ้าง ภราดรศรีชาพันธ์ วอลเลย์บอลสาว เมรัชนก วีรบุรุษและวีรสตรีหลายคน รออยู่นะเจ๊ะยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ Top News จัดไป ตีกันหน้าแตก เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย วันนี้จัดไปนะครับทางช่อง ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบแปด และ สี่สิบสาม อีก สี่สิบห้า นาที เจอกันครับ